ออกมาวะ
สีใส่ปูหินพี่น้อง พี่ผีเห็นออกข้างหลังตัวใหญ่เด้ พี่ ตัวบักเอฟเลยพี่พี่นั่นนั่นอยู่ใต้ใบไม้ไปทั้งมึงนะ
คนละตัว คนละตัวคนละตัว
โอ้บักเอฟเลยพี่น้องเห็นบ่ กับปูหินกับปูหิน
คนละตัวกับตัวหน่อยมา
ครับติดกับแล้วพี่น้อง ติดกับแล้ว ยื้อแล้วพี่น้องยื้อแล้ว ยื้อแล้วหลุดแล้ว อะไรนะจ้า อยู่มัดแล้วพี่น้องอยู่มัดแล้ว
เหยียบเหยียบเหยียบ
อยู่มัดแล้วพี่น้อง
นี่ตัวหน่อยยังตัวหน่อย
บักเอฟเลย
เจอตัวหน่อยวะ
นี่พึ่งเขา